อยู่รายการ Give Me Five นะครับกับมหาวิทยาลัยรังสิตครับสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้และการแบ่งปันโอกาสนะครับอยู่กับตีครับ
น้องโมด้ว
แล้วก็ น้องโม
ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียกว่าโมเฉยไม่ได้นะครับเรียกว่าน้องโมมินนี่นั่นเองนะฮะ
ใช่แล้วนะ วันนี้เขามากับแบบ
ดูน่ารักมากเลย
ใส่โบเบาๆ
ณจุดนี้
นิดนึงนิดนึงนะคะ
ครับ
อ้าวมาแต่ว่าแน่นอนค่ะ จะบอกว่าไหนๆโมก็มาแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงครับขนลุกครับ
ทำไมคะ
มีผู้ชายหนวดหนวดสองคนมาหอมแขมกันหอมแก้มกันอยู่หลังกล้องขนลุกครับพูดได้คำเดียวเลยครับว่า
ไม่ไหวอ่ะ
พี่ครับพี่จะโชว์ความรักกันเดี๋ยวพี่ไปโชว์นอกประตู
ไม่โชคดีว่าเมื่อกี้เราโมเฟดมามองหน้าพี่ตีอยู่เลยโชคดีไปแล้วพลาดช็อตนั้นไป
ครับ พี่พูดอยู่พอดีเลยครับคือพี่
นิดนึง
ที่นี่เนี่ยเขาสนิทกันเขารักกันนะครับเอาหนวดถูกันเช้าเย็น
อ่า รักกันไปหรือเปล่า
เอาสไลด์เลยไหมครับพี่จะได้ใช้เป็นแทนสกอตไบรท์เลยโอ้ยขนลุก
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นนะคะอ้าว
ล้อเล่นล้อเล่นเขารักกัน
มา ใช่จะบอกว่าไหนๆโมก็มาแล้วใช่ไหมวันนี้ค่ะโมก็เลยมีเป็นแบบเรื่องราวดีๆของมหาวิทยาลัยรังสิตมาฝากกันด้วย
ใช่ครับเพราะอย่างที่เราบอกกันว่าเขาจะมีเป็น
อืม
RSU Smart Team ครับ
ใช่แล้ว
จะเป็นน้องๆทั้งหมด 25 คนจาก 25 คณะ
ใช่แล้ว
ซึ่งจะเป็นทีมที่ตั้งขึ้นมา
อืม
เพื่อให้คำแนะนำ
ใช่
ปรึกษากับน้องๆที่ เพิ่งจะจบม.ปลาย
ใช
แล้วอ่ยากจะเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็เข้ามาสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับ
ใช่แล้ว
เรื่องของคณะต่างๆในม.รังสิตเอง
ถูกต้อง ซึ่งถ้าถามโมว่าดีมากเลยนะเพราะโมจำได้ว่าตอนนั้นที่โมจบม.6 มาแล้วก็เคว้งเคว้งว่าเอ๊ะตกลงอยากเรียนอะไรก็ไม่รู้
ครับ เอายังไงกับชีวิตดี
ยังไงดีเรียนที่ไหนดีอะไรดีคือแค่รู้สึกว่าถ้าตอนนั้นมีอย่างน้อยมีแบบพี่ๆอย่างเงี้ยก็น่าจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นว่าสรุปแล้วเอออยากจะเป็นอะไรอยากจะโตขึ้นอยากจะทำอะไรอะไรแบบนี้ไง
มันจะเป็นแนวทางนะ อยากเป็นคนสวย
อืม <laughs> เป็นอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> น้องล้อเล่นนะ
ไม่ได้เถียงสักคำเลย
เออเขาล้อเล่นนะ <laughs> เอามาแต่ว่าวันนี้เขามี
<laughs> พี่ตากล้องบอก
ค่ะ
กันด้วย
มีส่วนเกี่ยวข้องเสมอ
เอาโอเคเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมีคลิปมาฝากกันเป็นเรื่องราวของการเปิดตัว RSU Smart Team ที่
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ใช่แล้ว
ทีมนี้จะทำขึ้นมาเพื่ออะไรวัตถุประสงค์อะไรมันมากมายกว่าที่เราบอกด้วย
อืม ใช่
ดูด้วยตัวเองดีกว่าครับ
ไปค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกเลย ที่เราจะมาทำความรู้จักกับทูตข่าวสาร มหาวิทยาลัยรังสิตหรือ RSU Smart Team ซึ่งเรามีภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวเปิดตัวทูตข่าวสาร มหาวิทยาลัยรังสิตรุ่นที่ 3 ซึ่งเป็นตัวแทนนักศึกษา 25 คน จาก 25 คณะระดับปริญญาตรี ของมหาวิทยาลัยรังสิตที่ผ่านการคัดเลือกให้ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาเรื่องการเรียน และการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัย และนี่คือภาพบรรยากาศในวันนั้นครับ และนี่ก็คือทั้ง 25 คนของ RSU Smart Team รุ่นที่ 3 นายธนพลสุภาผล วิทยาลัยแพทยศาสตร์ นายนิธิวุฒิเหลืองธรรมชาติ จากคณะทันตแพทยศาสตร์ นายอภิสิทธิ์ประวัง จากคณะเภสัชศาสตร์ นางสาววารีปุริมาศจากคณะพยาบาลศาสตร์ นางสาวทิสาเจริญวัย จากคณะเทคนิคการแพทย์ นางสาวธัญพรแก้วทน จากคณะกายภาพบำบัด นายทศวรรษทัศสุวรรณจากคณะการแพทย์แผนตะวันออก นายธนันทรนาคฮิรัน จากคณะทัศนศาสตร์ นางสาวศิวภาพงสุระ จากคณะวิทยาศาสตร์ นางสาวปวิตรา สิทธิโชค จากวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์ นายนารกันพิพิธสมบัติ จากสถาบันการบิน นางสาวสุพิชยา พลเยี่ยม จากคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ นางสาวสมฤทัยวงศ์วิรัตนา จากคณะเทคโนโลยีชีวภาพ นายพัสกร วุฒิวินยูชน จากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ นางสาวสิริวัลหลีเกษม จากคณะศิลปะการออกแบบ นายพิษณุพุ่มเกษม จากคณะบริหารธุรกิจ นายวัฒนาศรีถาวร จากคณะบัญชี นายปิยพงษ์หงศิริ จากคณะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการบริการ นายสุพจน์ พิพัฒน์สุวรรณชัย จากคณะเศรษฐศาสตร์ นายสาวิทย์วงศ์สวรรค์ จากคณะศิลปศาสตร์ นางสาวกิรติขันทิต จากคณะนิเทศศาสตร์ นางสาวลลิตาศักดิ์ดำเนิน จากคณะนิติศาสตร์ นางสาวภาวินีธีรวุฒิ จากวิทยาลัยดนตรี และสุดท้ายครับ นายกิรติปิชัยชาญ จากวิทยาลัยนานาชาติ เห็นหน้าค่าตาหนุ่มๆสาวๆรุ่นใหม่ไฟแรงทั้ง 25 คนไปแล้ว ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมมหาวิทยาลัยรังสิตพึงได้ริเริ่มโครงการดีๆ อย่างโครงการ Live Chat กับพี่ๆ Smart Team เราไปค้นหาคำตอบกันดีกว่าครับ
ก็เป็นโครงการที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ เราคิดว่าจะทำยังไงให้น้องๆนะครับ นักเรียนมัธยมปลายเนี่ยที่ยังมีความสับสนยังกังวลเกี่ยวกับทางเลือกในอนาคตนะครับ ได้มี รุ่นพี่ที่เคยผ่านประสบการณ์ในการคัดเลือกในการที่ผ่านสนามสอบเข้าไปสู่ชีวิตการเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยมาแล้วนะครับ เราคิดว่ารุ่นพี่เนี่ยน่าจะเป็นคนที่ ตอบคำถามได้ดีกว่า ถามว่าทำไมจะต้องเป็นรุ่นพี่ เพราะว่าช่องว่างระหว่างวัยเนี่ยระหว่างบางทีนะถามอาจารย์อาจารย์ที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็จะไม่รู้สึกถึงความใกล้ชิดเป็นกันเองได้เท่ากับรุ่นพี่นะครับเขาจะสามารถที่จะตอบได้ อย่างสนุกสนานนะครับ เป็นกันเองมากกว่า เราก็บอกว่าเนี่ย พวกเรามาช่วยหน่อยได้ไหมมาเป็นทูตของม.รังสิตนะครับ บนโลกออนไลน์ เราจะเปิดห้องแชท 25 ห้อง ให้เด็กนักเรียนมัธยมจากทั่วประเทศนี่แหละที่เข้ามาในเว็บไซต์เข้ามาคุยกับพวกเรานะครับ ก็มีเนี่ยน้องๆสนใจมาสมัคร วันนี้นะครับเรามาแถลงข่าวเพื่อจะบอกว่าพี่ๆที่มา มาแนะนำอยู่ในวันนี้นะครับคือพี่ๆ Smart Team รุ่นที่ 3 ซึ่งเราก็คาดหวังว่าเนี่ยจะมีน้องๆนะครับที่ยังสงสัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องแนวทางการประกอบอาชีพหรือแม้กระทั่งเรื่องที่มันเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของเขาเองนะครับถือว่ารุ่นพี่พวกนี้เป็นรุ่นพี่ที่เราสามารถรู้จักได้สัมผัสได้นะครับยินดีที่จะตอบทุกคำถามให้กับน้องๆครับ พี่ๆทั้งหมด 25 คนของมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับในครั้งนี้เนี่ยนอกจาก 25 คนนี้แล้วยังมีรุ่นพี่เก่าๆที่เคยช่วยงานตรงนี้นะครับมาช่วยอีกหลายคนเลยครับ ทุกคำถามทุกความสงสัยเนี่ยจะมีคำตอบให้นะครับขอให้เข้ามาที่เว็บไซต์ www นะครับ เด็กดี .com นะครับ ทุกวันตั้งแต่ 1 ทุ่มจนถึง 3 ทุ่มนะครับ 16 มีนาคมจนถึง 15 พฤษภาคม
เอาล่ะ เราได้รู้ถึงที่มาที่ไปของทูตข่าวสารมหาวิทยาลัยรังสิตหรือ RSU Smart Team กันไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามารู้จักกับพวกเขากันทีละคน พร้อมๆกับเกาะติดบรรยากาศการเรียน และการใช้ชีวิตที่คณะจะสนุกและน่าสนใจขนาดไหน ดังนั้นน้องๆ ที่กำลังจะเรียนต่อในระดับปริญญาตรีด้วยแล้วต้องติดตามสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
25 คน
ใช่แล้วนะคะเห็นแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบว่ามีส่วนร่วมนะ อยากจะเขาเรียกว่าอยากจะได้ค้นพบตัวเอง ค้นหาตัวเองว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการคืออะไรนะคะ ก่อนที่จะสร้างอนาคตเนี่ยก็อย่าลืมละกันให้พี่ๆทั้ง
ครับผม
25 คนเนี่ยเรียกได้ว่าร่วมสร้างอนาคตไปพร้อมๆกันกับมหาวิทยาลัยรังสิตด้วย
ใช่ครับม.รังสิตนะครับจะเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เรียนรู้สิ่งต่างๆในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับพระเจ้าช่วยครับคณะเยอะได้อีกครับ
ทำไมคะ เป็นคณะที่เยอะมาก แล้วจะบอกว่า
การการบินเทคนิคการแพทย์มีแพทย์แผนตะวันออกมี
แพทย์กายภาพ
กายภาพทันตแพทย์มีเภสัชมีพยาบาล
ใช่ <laughs> เยอะมาก เยอะ
บางคณะเราถึงขนาด
ใช่คณะเยอะมาก เพราะฉะนั้นบอกว่าเรียกได้ว่ามันรองรับทุกความต้องการจริงๆนะ ทุกๆทุกๆฝันทุกๆอนาคตของแต่ละคน
ใช่ครับ เพียงแต่ว่าตัวเราเองต้องหาให้เจอก่อนว่าเราเนี่ยต้องการ อะไร
ใช่แล้ว
นะครับอยากเรียนอะไรวิธีการง่ายๆก็ไปคุยกับพี่ๆเขาได้นะครับเขาเปิดโอ่กาสได้คุยกันแบบแชทออนไลน์สดๆนะครับ
ใช อ่าฮะ
ทุกวันเลยครับผม1 ทุ่มถึง3ทุ่มที่เว็บไซต์เด็กดี
ใช่ค่ะ
.com
ใช่แล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมละกันโมว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมดีๆนะ เคยคุยกับพี่ๆเขาที่เขาไปนั่งแชทด้วยนะ พี่ๆเขาก็พูดนะบอกว่าจริงๆแล้วรู้สึกดี เพราะว่าเขาบอกว่าเขาก็เคยมีปัญหาเดียวกัน คือตอ
อ่าฮะ
นม.6 ก็ไม่รู้ว่าอยากเป็นอะไร
สับสน
เออเขาก็เลยบอกว่าเขาก็รู้สึกดีที่อย่างน้อยเหมือนได้แบบ
ไม่รู้จะเป็นผู้ชายดีเป็นผู้หญิงดีหรือฮะ
ไม่ใช่ ไม่รู้จะเรียนอะไรดี
อ๋อ
เออเขาก็เลยได้แบบว่าเหมือนแบบได้มองเห็นอนาคตตัวเองว่าเออแบบเหมือนเห็นน้องๆและเห็นตัวเองด้วยไง
อ่า
ก็รู้สึกว่าเออบางทีแล้วจริงๆแล้วก็ดีคือนอกจากว่าทำเพราะว่าแบบเป็นตัวแทนแล้วเนี่ยทำเพราะมีความสุขด้วย
ครับ นะฮะก็สามารถที่จะเกาะติดสถานการณ์ต่างๆได้นะครับ
ค่ะ
กับ เรื่องราวของกิจกรรมของ RSU Smart Team หรือของมหาวิทยาลัยรังสิตเอง
ใช่แล้ว
นะครับในเว็บไซต์ rsu.ac.th หรือว่าในรายการ Give Me Five แบบนี้ของเราทุกวันนะฮะเราก็จะมี
ค่ะ
คลิปมาฝากกันพรุ่งนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับพี่ๆเขาแต่ละคนที่มาบอกเล่าความรู้สึกต่างๆที่ได้มาทำงานในโปรเจกต์นี้ด้วย
อ่า อ่าฮะ ใช่แล้วค่ะยังไงก็ต้องติดตามแล้วกันเนาะ
นะครับ ลองดูแล้วกัน ครับช่วงนี้ขอบคุณนะครับมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับสร้างสังคมการเรียนรู้และการแบ่งปันโอกาสนั่นเองนะฮะตอนนี้เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่ง
ใช่แล้ว
MV
ใช่แล้วค่ะไปดูห่างกันสักพักดีกว่านะคะจากน้องหวาย
ฮาวายฮาวาย
<laughs> ไปดูค่ะ